คุ้ยทวีวัฒน์เปิด สิบสาม สตูดิโอยิ่งใหญ่ไลน์อัพหนังบิ๊กโปรเจกต์ดึงดาราเอลิสร่วมงาน เจ็ด เรื่อง เจ็ด สไตล์หลังสร้างปรากฏการณ์กำกับภาพยนตร์ธี่หยดทั้งสองภาคจนกวาดรายได้รวมกันทะลุไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ล่าสุดผู้กำกับตัวพ่อหนังสยองขวัญ คุ้ยทวีวัฒน์วันทาหรือต้อนรับศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศเปิดตัวบริษัท เทอร์ทีน สตูดิโอจำกัดหรือ สิบสาม สตูดิโอ พร้อมนั่งแท่นประเดิมงานบริหารในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารซึ่งค่ายหนังน้องใหม่ค่ายนี้มีคาแรคเตอร์ชัดเจน เน้นผลิตแต่หนังระทึกขวัญและสยองขวัญเข้าสู่ตลาดหนังไทยอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเปิดตัวค่ายหนังแล้ว สิบสาม สตูดิโอ ยังประกาศเปิดไลน์อัพหนังในงาน คอปคอป สิบสาม เทอร์ทีน สตูดิโอ อัดแน่นไปด้วยภาพยนตร์สยองขวัญ เจ็ด เรื่อง เจ็ด สไตล์จากผู้กำกับมากฝีมือได้แก่คุ้ยทวีวัฒน์วันทา บรรจงสินธนมงคลกุล แฉะองอาจเจียมเจริญพรกุล ป้อนภัสจิตวีรพัฒน์และไม้พลธริศโชติกฤษดาโสพลพร้อมขนทัพนักแสดงดาวรุ่งมาร่วมงานเพียบ ได้แก่อาอายกรนิตเล้าสุบินประเสริฐ ลินลี่นิชภาลักษณ์ทองคำ เพิร์ดวีรินสราตั้งกิจสุวานิช สตางตริสาปรีชาตั้งกิจ แบงค์ณัฐวัฒน์ธนทวีประเสริฐ ยูแอลรมิตารัตนภักดี น้องนีน่าณัชชา นีน่าเจสสิก้าพาโดวัน ยี่หวาปรียาการใจกันทะ ยอช พี โอ ดับเบิลยู โฟร์ณัฐวัฒน์จิโรธิกุลร่วมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแฉองอาจเจียมเจริญพรกุล กันภักดีวิจิตรและปังประกาศิตโบสุวรรณ ประเดิมเรื่องแรก แอทแทกวิญญาณเลขที่ สิบสาม การันตีความระทึกขวัญด้วยฝีมือการกำกับของ คุ้ยทวีวัฒน์ที่หยิบปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียนมาใส่ความสยองขวัญสไตล์โอสคูลจนกลายเป็นความเฮี้ยนแบบ non-stop นำแสดงโดยอาไอกรนิตเล้าสุบินประเสริฐ ลินลี่นิชภาลักษณ์ทองคำ เพิร์ดวีรินสราตั้งกิจสุวานิช สตางตริสาปรีชาตั้งกิจ แบงค์ณัฐวัฒน์ธนทวีประเสริฐและยูแอลรมิตา รัตนภักดีโดยเปิดให้ชมตัวอย่างแรกให้แขกผู้มีเกียรติและสื่อที่มาร่วมงานได้ชมก่อนใคร พร้อมประกาศวันเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ First Camping First Camping หนังสยองขวัญแนวกวนๆจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสบรรยากาศเข้าค่ายในวัยเยาว์เล่าผ่านจินตนาการของเด็กเคล้า กลิ่นอายคอมเมดี้แต่ก็มีความดุดันด้วย กำกับโดยบรรจงสินธนมงคลกุลนำแสดงโดยซูเปอร์สตาร์เด็กอย่าง น้องนีน่าณัชชา นีน่าเจสสิก้าพาโดวัน สแคร่วมูฟวี่ หนังสยองขวัญรสชาติสนุกที่จะดึงฉากเด็ดฉากดังในหนังไทยมายำรวมใส่มุกตลกของสองผู้กำกับแฉองอาจ เจียมเจริญพรกุลและป้อนภัสจิตวีรพัฒน์นำแสดงโดยพระเอกมาสเซอร์ณัฐกิจจริตและนางเอกสาวยี่หวาปรียาการใจกันทะ กฤษดาพาราไดซ์ภาพยนตร์สยองขวัญที่ดึงสองนักแสดงวัยรุ่นเอลิสอย่างยอช พี โอ ดับเบิลยู และโฟร์ณัฐวัฒน์จิโรธิกุลพร้อมด้วยแก๊งวัยรุ่นชาย ได้แก่เซนจตุรวิทย์เชี่ยวประสิทธิ์ กาโต้ปัณวิทย์พัฒนสิริ เตยวรพัฒน์ภักภัทรพร และใจใจสรธรเฉลิมลาภไปตะลุยและผจญความสะพรึงในสวนสนุกร้างในสไตล์ของไม้ณัฐฤทธิ์โชติกฤษดาโสพลผู้กำกับสายแฟรนไชส์จักรวาลพี่นาคทั้งสี่ภาคที่กวาดรายได้เกือบห้าร้อยล้านบาทปิดท้ายด้วยบิ๊กโปรเจกต์ยักษ์สามเรื่องของคุ้ยทวีวัฒน์ได้แก่แรงวัดสาเกตเปรตวัดสุทัศน์ที่ประกาศโปรเจกต์ไปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการปล่อยภาพ First Look ก็สร้างความฮือฮาให้กับคอหนังสยองขวัญกันไปแล้วด้วยชื่อเสียงของผู้กำกับการันตีความขนหัวลุกถึงใจแน่นอน ต่อด้วยสมิงที่เสิงสางภาพยนตร์ที่แฟนๆเรียกร้องอยากชมหนังที่เล่าถึงความน่าสะพรึงของเสือสมิงมีกลิ่นของป่าดงดิบจะถูกยกยอดทั้งหมดมาอยู่ในเรื่องนี้ พร้อมดาราเอลิสอย่างมาริโอเมาเลอร์และสุดยอดของมีมใน เฟซบุ๊ก และโซเชียลพี่แฉะองอาจและจอมปิ้งไก่ในตำนานกเอลกันภักดีวิจิตรรวมถึงปังประกาศิต สุดท้ายกับ Home Sweet Home Return Home Sweet Home Return เกิดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่าง สิบสาม สตูดิโอและอิกดราซิลกรุ๊ป อิกดราซิลกรุ๊ปในงานนี้คุยทวีวัฒน์ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับคุณธนัทจุวิวัฒน์ประธานกรรมการบริหารและคุณสรุตทับลอยประธานกรรมการฝ่ายปฏิบัติการอิกดราซิลกรุ๊ปโดยอิกดราซิลมีแผนทำเกม Home Sweet Home Return และด้วยเจอหนังของ สิบสาม สตูดิโอที่แข็งแรงและ direction ชัดเจน จึงเกิดความร่วมมือโดยคุยทวีวัฒน์รับหน้าที่กำกับเกมขณะเดียวกันทาง สิบสาม สตูดิโอได้ ไอ พี มาสร้างภาพยนตร์ Home Sweet Home Return จากนั้นพิธีกรเชิญทีมผู้บริหารจาก สิบสาม สตูดิโอนำทีมโดยคุณธนพลธนารุ่งโรจน์ผู้ก่อตั้งคุณทวีวัฒน์วันทาประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณทวีพัฒนารุ่งโรจน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณธนิตธนารุ่งโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินคุณพลวัฒนารุ่งโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศและลิขสิทธิภาพยนตร์คุณวรวงศ์ธนารุ่งโรจน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศและลิขสิทธิภาพยนตร์คุณอภินันท์มูลเชื้อประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการคุณสบงกฎขันทองผู้จัดการฝ่ายสื่อประชาสัมพันธ์และคุณก้องภพโกมลทัศน์ผู้จัดการฝ่ายผลิตภาพยนตร์คุณธนัทจุวิวัฒน์ประธานกรรมการบริหารและคุณสรุตทับลอยประธานกรรมการฝ่ายปฏิบัติการอิกดราซิลกรุ๊ปและร่วมด้วยทีมผู้กำกับและนักแสดงทั้งหมดขึ้นเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันคุณคุยทวีวัฒน์วันทาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สิบสาม สตูดิโอเปิดเผยว่าการเปิดบริษัทผลิตหนังเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจผมชอบบริหารจัดงานชอบงานไอเดียเราชอบที่จะพัฒนางานสักโปรเจกต์หนึ่งที่ดาล่วงหน้าปีหนึ่งกว่าจะเสร็จงานเทรนด์มันจะเป็นยังไงเรารู้สึกสนุกกับตรงนี้มากและผมรู้จักผู้กำกับและคนเขียนบทเก่ง ไม้ยมกเยอะผมจึงอยากดึงศักยภาพคนเหล่านี้มาใช้อย่างเต็มที่ คิดว่าถามว่าผมต้องการปั้นทีมใหม่ๆด้วยไหม ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นแต่จริงๆกลุ่มคนเหล่านี้เขามีความสามารถอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องปั้นอะไรเราแค่นำศักยภาพของพวกเขามาสร้างสรรค์งานมากกว่าครับผมแค่ put the right man on the right job ครับ สิบสาม สตูดิโอเป็นบริษัทที่ผลิตหนังสยองขวัญที่ขายไอเดียและมีหลากหลายอารมณ์เราจะคัดหนังที่ไอเดียสดใหม่ตามเทรนด์ของหนังไม่ใช่เฉพาะแค่ในไทยแต่เราต้องมองเทรนด์โลกเราไม่ได้มองแค่ตลาดในประเทศแต่ต้องไปตลาดต่างประเทศได้ด้วยเราพยายามทำให้หนังเราเป็นภาษาสากลมากที่สุด เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของงานทุกอย่างจะถูกผลิตโดยบริษัท สิบสาม สตูดิโอภายใต้การดูแลของผมผมจะดูแลตั้งแต่บรรทัดแรกจนจบ Copy A ครับ ถามว่าทำไมถึงมองตลาดหนังต่างประเทศด้วยหนังไทยมีชื่อเสียงด้านหนังแอคชั่นสยองขวัญและตอนนี้เริ่มมีหนังดราม่ามากขึ้นเป็น culture แล้วแต่สิ่งที่ผมมองว่า mass ที่สุดคือหนังสยองขวัญถ้าเราไปดูการซื้อขายตลาดหนังต่างประเทศหนังสยองขวัญจะติดอันดับต้นๆเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ข้อดีของหนังสยองขวัญคือขายจังหวะและเรื่องราวของหนังครับก็อยากจะชวนทุกคนสนับสนุนค่ายหนังสยองขวัญน้องใหม่ด้วยนะครับ feel หนังของ สิบสาม สตูดิโอเป็น feel ขึ้นรถไฟเหาะเข้าบ้านผีสิงนะครับน่าจะถูกใจคอหนังสยองขวัญแน่นอนครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สิบสาม สตูดิโอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม T H I R T E E N S T U D I O เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนังผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนังสยองขวัญเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Horror Movie